สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่จะมีโปรแกรมการแข่งขันนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า แอดมินเอามาให้ดู สอง รายการใหญ่นะ รายการแรกก็คือวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกหรือว่า VNL สองพันยี่สิบห้า อีกรายการหนึ่งนั่นก็คือรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยนะ เดี๋ยวมาดูอัปเดตรายละเอียดโปรแกรมการแข่งขันต่างๆ รวมถึงรายละเอียดต่างๆกันครับ สำหรับ Nation League สองพันยี่สิบห้า หรือว่า VNL สองพันยี่สิบห้า ครับ มีการแข่งขันทั้งหมด สาม สัปดาห์ครับ สัปดาห์ละ สาม สนามนะคุณผู้ชม ในช่วงของสัปดาห์ที่ หนึ่ง ครับ แข่งขันกันระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายนถึง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ในการแข่งขันสนามของประเทศแคนาดาก็จะมีญี่ปุ่นนะมีแคนาดา มีเนเธอร์แลนด์ มีโดมินิกัน มีเซอร์เบีย แล้วก็มีบัลแกเรียครับส่วนสนามของประเทศบราซิลนะครับจะมีอิตาลี มีเยอรมนี บราซิลครับ มีเช็ก มี ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกา แล้วก็จะมีเกาหลีใต้ แล้วก็สนามประเทศจีนเป็นเจ้าภาพนะจะมีตุรกีนะมีเบลเยียมนะครับ มีโปแลนด์ มีไทยครับ แล้วก็มีจีน มีฝรั่งเศส อ่านี่สนาม ของสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับสามสนามนะ ต่อมาสัปดาห์ที่สองครับแข่งขันกันในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นะครับก็สนามแข่งขันที่ประเทศตุรกีเนี่ยจะมีบราซิลนะครับมีโดมินิกันมีตุรกีมีเบลเยียมฮะมีแคนาดาแล้วก็จะมีเกาหลีใต้ครับ ส่วนสนาม ฮ่องกงประเทศจีนเป็นเจ้าภาพนะครับจะมีอิตาลีมีไทยแลนด์มีจีนมีเช็กมีญี่ปุ่นแล้วก็มีบัลแกเรีย แล้วก็สนามประเทศเซอร์เบียเป็นเจ้าภาพจะมีโปแลนด์มีเซอร์เบียครับมี ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกามีเยอรมนีมีเนเธอร์แลนด์แล้วก็จะมีฝรั่งเศส ต่อมาสัปดาห์ที่สามอีกสามสนามนะครับ แข่งขันกันระหว่างวันที่เก้าถึงสิบสามกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบห้า สนามของประเทศเนเธอร์แลนด์จะมีอิตาลีมีเซอร์เบียมีตุรกีมีเบลเยียมมีเนเธอร์แลนด์แล้วก็มีเช็ก สนามสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพจะมีสหรัฐอเมริกามีโดมินิกันมีจีนมีเยอรมนีฮะมีแคนาดาแล้วก็จะมีทีมชาติไทยครับ แล้วก็สนามญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพนะจะมีบราซิลครับมีฝรั่งเศสมีโปแลนด์มีบัลแกเรียมีญี่ปุ่นแล้วก็จะมีเกาหลีใต้อ่ะนี่คือครบทั้งหมดแล้วนะครับสามสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละสามสนามก็แบ่งกลุ่มการแข่งขันไปครับทีนี้เรามาดูตารางการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันนะฮะแข่งขันกันทั้งหมดนะครับ Nation League สองพันยี่สิบห้าเนี่ยทีมชาติไทยแข่งขันทั้งหมดสิบสองแมตช์นะครับแต่ว่าจะไม่ได้เจออีกหลายทีมชาตินะ สำหรับแมตช์ที่ประเดิมสนามครั้งแรกของทีมชาติไทยจะเจอกับโปแลนด์ครับโอ้โหศึกหนักเลยนะโปแลนด์นี่ถือว่าเป็นของแข็งมากๆเลยนะสำหรับทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าเราก็เคยพิชิตมาได้แล้วนะสำหรับวันที่สี่มิถุนายนปีสองพันยี่สิบห้าครับทีมชาติไทยจะแข่งขันเจอกับโปแลนด์เวลา สิบห้านาฬิกาอันนี้แข่งขันกันที่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็แมตช์ต่อมาครับ วันที่ห้ามิถุนายนเวลา สิบห้านาฬิกาฮะไทยจะพบกับเบลเยียมแข่งขันกันที่จีนเช่นเดียวกัน แล้วก็แมตช์ต่อมาเป็นวันที่หกมิถุนายนเวลา สิบหกนาฬิกาสาม อ่าขออภัยครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะไทยจะเจอกับตุรกีครับแข่งขันกันที่จีนโอ้โหเจอศึกหนักเหมือนกันนะฮะแล้วก็ แมตช์สุดท้ายของสัปดาห์นะครับวันที่แปดมิถุนายนปีสองพันยี่สิบห้าเวลา หกนาฬิกาไทยเราจะเจอกับฝรั่งเศสครับอันนี้คือตารางการแข่งขันในสนามแรกครับคุณผู้ชมทีนี้มาที่สนามที่สองนะครับสัปดาห์ที่สองของทีมชาติไทยของเราครับ วันที่สิบแปดมิถุนายนฮะไทยจะเจอกับญี่ปุ่นนะอันนี้แข่งขันกันที่ฮ่องกงประเทศจีนเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ วันที่สิบเก้ามิถุนายนฮะเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไทยจะเจอกับอิตาลี วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยจะเจอกับสาธารณรัฐเช็กครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองมิถุนายนเวลา สิบสองนาฬิกาไทยจะเจอกับบัลแกเรีย อ่ะนี่เป็นสัปดาห์ที่สองครับแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายนะครับก็คือสัปดาห์ที่สามซึ่งเป็น สัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขันรอบแรกนั่นเองสำหรับ VNL สองพันยี่สิบห้า นะ ซึ่งแข่งขันกันที่สหรัฐอเมริกานะครับสำหรับทีมชาติไทยนะวันที่สิบกรกฎาคมไทยจะเจอกับเจ้าภาพสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ ส่วนวันต่อมาครับวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเวลา สี่นาฬิกาครับไทยจะเจอกับเยอรมนี แมตช์ต่อมาวันที่สิบสองกรกฎาคมเวลา สี่นาฬิกาไทยจะเจอกับโดมินิกัน แล้วก็แมตช์สุดท้ายของทีมชาติไทยครับวันที่สิบสี่กรกฎาคมครับเวลา สามนาฬิกาไทยจะเจอกับแคนาดาโอ้โหนี่เป็นโจทย์เก่าเลยนะฮะเป็นโจทย์เก่าที่ชนะกันไปกันมาอยู่นะไทยกับแคนาดานะครับก็ต้องมาติดตามชมเชียร์กันอันนี้เป็นตารางการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกสองพันยี่สิบห้าหรือว่า VNL สองพันยี่สิบห้าครับก็เซฟเอาไว้ครับคุณผู้ชมนะสำหรับแมตช์การแข่งขันต่างๆนะครับของทีมชาติไทยทีนี้ มาอีกรายการหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่าไทยเราเป็นเจ้าภาพโดยก็นั่นก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่า เอฟ ไอ วี บี Women World Championship สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีการแข่งขันนะครับทั้งหมดเนี่ย สามสิบสอง ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งไทยเราเป็นเจ้าภาพนั่นเองนะครับแล้วก็มีส้มหล่นให้กับทางด้าน เวียดนามด้วยนะครับสำหรับแมตช์การแข่งขันครั้งนี้นะซึ่งการแข่งขันนะครับสามสิบสองทีมเนี่ยแบ่งออกเป็นแปดกลุ่มกลุ่มละสี่ทีมนะครับซึ่งเซอร์เบียก็ เข้าในส่วนของการแข่งขันเนี่ยในฐานะแชมป์เก่าไทยเราเป็นเจ้าภาพนะเป็นตามโควต้านะครับซึ่งจริงๆแล้วไทยเราเนี่ยเป็นแชมป์ เอเชียนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าพอดีเราได้จัด เป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลกก็ได้เข้าในฐานะนั้นแล้วก็ให้ทางด้านเวียดนามเนี่ยเข้ามารับสิทธิ์แทนนะเพราะว่าเวียดนามจบอันดับสี่นั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เรามาดู กลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มที่เข้าร่วมการแข่งขันมีทั้งหมดแปดกลุ่มนะครับคุณผู้ชมกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C กลุ่ม D กลุ่ม E กลุ่ม F กลุ่ม G แล้วก็กลุ่ม H นะฮะกติกาก็คือเอาแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่มนะครับในแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับเข้าสู่ในรอบสิบหกทีมต่อไปนั่นเองเพราะฉะนั้นในแมตช์แรกนะซึ่งรอบแรกรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะได้แข่งขันกันทีมละสามแมตช์แล้วก็หาแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่มเพื่อเข้าสู่ในรอบสิบหกทีมแล้วก็ไปน็อกเอาท์กันต่อไปนะครับ กลุ่ม A ครับจะประกอบไปด้วยทีมชาติไทยฮะ เนเธอร์แลนด์สวีเดนแล้วก็อียิปต์อ่ะมาดูกันนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งนะสำหรับเนเธอร์แลนด์สวีเดนนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะก็ต้องมาดูแต่ว่าแอดมินก็มองว่าอียิปต์กับเราเนี่ยน่าจะ เป็นเรานะครับที่แข็งแกร่งกว่าส่วนสวีเดนกับเนเธอร์แลนด์นี่ก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะออกทางไหนก็ได้สำหรับแมตช์นี้นะต้องมาชมเชียร์ให้กำลังใจทีมชาติไทยของเรานะครับซึ่งก็หวังว่าจะเข้าสู่รอบสิบหกทีมให้ได้นะ ต่อมาครับกลุ่ม B ครับกลุ่ม B เนี่ยจะมีอิตาลีฮะมีเบลเยียม มีคิวบาแล้วก็มี สโลวาเกียนะครับอ่ะมาดูกันนะ กลุ่ม C ครับจะมีบราซิลครับมีเปอร์โตริโกมีฝรั่งเศสแล้วก็จะมีกรีซนะฮะ กลุ่ม D จะมีสหรัฐอเมริกา มีเช็กมีอาร์เจนตินาแล้วก็จะมี สโลวีเนีย กลุ่มนี้นี่แอดมินก็คิดว่าสหรัฐ ยืนหนึ่งนะครับส่วนกลุ่ม E ก็จะมีตุรกีแคนาดาบัลแกเรียแล้วก็สเปนอ่ะกลุ่มนี้น่าจะเป็นตุรกียืนหนึ่งอ่ะกลุ่ม F ครับทีนี้มีจีนโดมินิกันมีโคลอมเบียมีเม็กซิโกครับ แล้วก็กลุ่ม G นะฮะจะมีโปแลนด์เยอรมนีเคนยาเวียดนามอ่ากลุ่ม G นี่แอดมินคิดว่าโปแลนด์กับเยอรมันนะฮะน่าจะยืนหนึ่งแต่ก็ประมาทเวียดนามไม่ได้นะเคนยานี่ก็ไม่ธรรมดานะครับต้องมาดูกันแล้วก็กลุ่ม H นะฮะจะมีญี่ปุ่นเซอร์เบียยูเครนแล้วก็แคเมรูนแอดมินคิดว่า ญี่ปุ่นกับเซอร์เบียน่าจะ ยืนหนึ่งคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่ไทยเราเนี่ยมาเจอของแข็งอย่างเนเธอร์แลนด์นะสวีเดนนี่ไม่รู้ว่า จะเป็นอย่างไรแต่ก็คิดว่าเขาก็ระดับหนึ่งเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ประมาทไม่ได้แต่ก็ขอภาวนาให้เป็นทีมชาติไทยเหนือกว่านะอ่ะนี่เป็นกลุ่มการแข่งขันครับทีนี้มาดูตารางการแข่งขันนะครับในแต่ละแมตช์กันครับคุณผู้ชม แอดมินขอแจ้งโดยรวมเลยนะครับสำหรับแมตช์การแข่งขัน ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมครับเริ่มการแข่งขันนะครับอันนี้แข่งขันกันที่นครราชสีมาครับ เวลา สิบหกนาฬิกาเนี่ยจะเป็นเช็กพบกับอาร์เจนตินาแล้วก็เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นสหรัฐอเมริกาพบกับสโลวินสโลวีเนียนะครับแล้วก็ที่เชียงใหม่ครับเวลา สิบหกนาฬิกาเปอร์โตริโกเจอกับฝรั่งเศสเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีบราซิลเจอกับกรีซครับ แล้วก็สนามที่กรุงเทพมหานครนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยเนเธอร์แลนด์จะพบกับสวีเดนแล้วก็เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไทยจะพบกับอียิปต์อ่าเป็นแมตช์แรกนะครับขอให้ไทยผ่านไปด้วยดีนะแล้วก็ สนามการแข่งขันที่ภูเก็ตครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเบลเยียมจะพบกับคิวบาเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะอิตาลีจะพบกับสโลวาเกียครับ อ่ะวันต่อมาคือวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมครับ สนามนครราชสีมาครับเวลา สิบหกนาฬิกาแคนาดาพบกับบัลแกเรียเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตุรกีพบกับสเปน ที่เชียงใหม่เวลา สิบหกนาฬิกาโดมินิกันพบกับโคลอมเบียเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจีนพบกับเม็กซิโก ที่กรุงเทพครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาญี่ปุ่นพบกับแคเมรูนเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเซอร์เบีย พบกับยูเครนนะฮะ แล้วก็ สนามภูเก็ตนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เยอรมันพบกับเคนยาเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโปแลนด์พบกับเวียดนาม ต่อมาครับวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ที่สนามนครราชสีมาครับเช็กพบกับสโลวีเนียเวลา สิบหกนาฬิกาแล้วก็สหรัฐอเมริกาพบอาร์เจนตินาเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่เชียงใหม่ครับเวลา สิบหกนาฬิกาเปอร์โตริโกพบกับกรีซครับและเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีบราซิลพบกับฝรั่งเศส ที่กรุงเทพมหานครเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนเธอร์แลนด์พบกับอียิปต์แล้วก็เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบกับสวีเดน ที่ภูเก็ตเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเบลเยียมพบกับสโลวาเกียเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอิตาลีพบกับคิวบา แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะฮะ ที่นครราชสีมาเวลา สิบหกนาฬิกาแคนาดาพบกับสเปนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตุรกีพบกับบัลแกเรีย ที่เชียงใหม่ครับเวลา สิบหกนาฬิกาโดมินิกันพบกับเม็กซิโกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจีนพบกับโคลอมเบีย ที่กรุงเทพมหานครเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาญี่ปุ่นพบกับยูเครน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเซอร์เบียพบกับแคเมรูน ที่ภูเก็ตเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเยอรมนีพบกับเวียดนาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโปแลนด์พบกับเคนยา แล้วก็วันต่อมา ยี่สิบหก สิงหาคมครับ ที่นครราชสีมาอาร์เจนตินาพบกับสโลวีเนีย เวลา สิบหกนาฬิกา เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสหรัฐอเมริกาพบกับเช็ก ที่เชียงใหม่เวลา สิบหกนาฬิกาฝรั่งเศสพบกับกรีซ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีบราซิลพบกับปอร์โตริโก ที่กรุงเทพมหานครครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสวีเดนพบกับอียิปต์แล้วก็เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบกับเนเธอร์แลนด์ ส่วนที่ภูเก็ตนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอิตาลีพบกับเบลเยียมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคิวบาพบกับสโลวาเกีย แล้วก็ช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับที่นครราชสีมาตุรกีพบกับแคนาดาเวลา สิบหกนาฬิกาแล้วก็เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีบัลแกเรียพบกับสเปน แล้วก็ ที่เชียงใหม่นะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาโคลัมเบียพบกับเม็กซิโกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจีนพบกับโดมินิกัน แล้วก็ ที่กรุงเทพครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาญี่ปุ่นพบกับเซอร์เบียที่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทียูเครนพบกับแคเมรูน แล้วก็ที่ภูเก็ตนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเคนยาพบกับเวียดนามเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโปแลนด์พบกับเยอรมนีอันนี้เป็นตารางการแข่งขันทั้งหมดนะครับใน การแข่งขันรอบแรกหรือว่ารอบแบ่งกลุ่มของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับก็เป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้คือรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมก็เซฟเอาไว้นะครับจะได้รู้ว่ารายการไหนนะครับแข่งช่วงไหนเวลาไหน คือที่แอดมินแจ้งนะครับคู่แข่งทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าบางคนนะครับอย่างเช่นหลายๆคนเนี่ยเดินทางไปที่เชียงใหม่นะครับไปที่กรุงเทพภูเก็ตโคราชอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้รู้ว่าเขามีแข่งขันวอลเลย์บอลเนี่ยทีมไหนแข่งขันกันบ้างบางคนเนี่ยเป็นแฟนอ่าวอลเลย์บอลทีมตุรกี เยอรมันแคนาดาโปแลนด์อย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะไปดูหลังจากที่เชียร์ทีมไทยแล้วนะครับอยากจะไปดูแมตช์อื่นเงี้ยก็จะได้วางแผนว่าจะไปดูที่ไหนนะครับแข่งขันกันช่วงเวลาไหนแบบไหนแอดมินก็แจ้งให้แล้วนะตารางการแข่งขันนะครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชมรายละเอียดเรื่องนี้นะครับบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราที่สังกัดลีกญี่ปุ่นทีมฮิเมจิก็เดินทางกลับประเทศไทยแล้วก็เข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งบุ๋มบิ๋มชัชชุออนนะฮะได้มีการพูดถึงโค้ชอ๊อตนะฮะซึ่งบุ๋มบิ๋มบอกว่ามองว่าการกลับมาคุมทีมของวอลเลย์บอลหญิงไทยของโค้ชอ๊อตเนี่ยนะครับเชื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นนะซึ่งควันหลงเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรื่องความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่มีการเตรียมตัวฝึกซ้อมนะครับเพื่อที่จะทำการแข่งขันในรายการใหญ่ๆนะที่แอดมินแจ้งไปนะครับซึ่งมีทางด้านบุ๋มบิ๋มนะครับแล้วก็ปิยนุชนะครับเข้าแคมป์ไปแล้วตอนนี้จะเหลือบีมพิมพิชยานะครับซึ่งก็แข่งขันได้แชมป์ไปแล้วนะ ของลีกเยอรมันแล้วก็รอเพียวรอชมพู่นะครับเข้าแคมป์อีกครั้งซึ่งก็จะทยอยตามกันมาตามลำดับนะ ด้านทางบุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะครับให้สัมภาษณ์ถึงการคุมทัพของโค้ชอ๊อดนะครับว่ารู้สึกตื่นเต้นอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะว่ามันเหมือนว่า เราก็ห่างหายกับอาจารย์อ๊อดเข้าไปนานหนูก็เชื่อว่าในการกลับมาครั้งนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีอะไรที่ดีขึ้นอ่าปีนี้มีทั้ง วี เอ็น แอล มีทั้งชิงแชมป์โลกมีซีเกมอีกนะครับเป้าหมายที่รู้สึกว่ามั่นใจมากเลยก็คือซีเกมส่วนชิงแชมป์โลกที่บ้านเราเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับมันต้องเข้ารอบสองให้ได้ ก็จะทำให้เต็มที่อ่ะอันนี้บุ๋มบิ๋มพูดนะครับแล้วก็ทางด้าน บุ๋มบิ๋มเองนะครับก็ได้เข้าสู่การฝึกซ้อมกับเพื่อนๆก็มาติดตามชมเชียร์ให้กำลังใจกันรวมถึงนักกีฬาแล้วก็โค้ชอ๊อดด้วยนะครับแอดมินก็เห็นแล้วนะครับในการแข่งขันเนี่ยออสตาที่เกาหลีใต้เนี่ยแอดมินก็มองว่าการวางแผนของโค้ชก็ค่อนข้างมีในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะก็มาดูกันระดับนานาชาติจะเป็นยังไงนะรายการใหญ่ๆทั้งนั้นรออยู่นั่นเองครับทีนี้มีในส่วนของข่าวลือครับคุณผู้ชม เรื่องของการคุมทีมสำหรับโค้ชนะฮะเขาบอกว่าโค้ชต่างชาติเนี่ยน่าจะมีนะครับมาคุมทีมไม่ ยู สิบเก้า ก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ซึ่ง ยู สิบเก้า กับ ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีการแข่งขันชิงแชมป์โลกด้วยเพราะว่าได้ตั๋วมาตั้งแต่ในช่วงของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ตั้งแต่ที่เป็นรุ่น ยู สิบแปด แล้วก็รุ่น ยู ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็อัปเดตมาเป็น ยู สิบเก้า แล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีนี้ก็จะเข้าแคมป์แล้วก็มีการฝึกซ้อมเพื่อทำการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับวอลเลย์บอลหญิงเยาวชนรุ่น ยู สิบเก้า แล้วก็รุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับซึ่งมีข่าวลือว่า น่าจะมีในส่วนของโค้ชต่างชาติเนี่ยเข้ามาคุมทีมที่คนไทยรู้จักกันดีด้วยใครไม่รู้อ่ะนะก็มาดูกันว่าเป็นใครแล้วก็ น่าจะเป็น ยู สิบเก้า เขาว่าอย่างนั้นนะส่วน ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นโค้ชโรงเรียนดังหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือจะเป็นโค้ชต่างชาติเข้ามาช่วยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ต้องมาดูกันอันนี้เป็นในส่วนของข่าวลือนะครับที่วงในเขาว่ากันมานะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าเป็นใครแอดมินเนี่ยนะมองว่าน่าจะเป็นภรรยาของโค้ชอ๊อดนะครับเฟิงคุณนะ ถ้าบอกว่าต่างชาติคิดว่าคุ้นเคยกับไทยด้วยก็น่าจะใช่แหละนะครับแต่จะไปคุมทีมไหนเนี่ย ยู สิบเก้า หรือว่า ยู ยี่สิบเอ็ด นี้ยังตอบไม่ได้แต่เขาบอกว่าน่าจะเป็น ยู สิบเก้า ถ้าเป็นโค้ชต่างชาติที่คุ้นเคยกับไทยส่วนโค้ชที่เป็นโค้ชโรงเรียนดังเนี่ย ที่บอกว่าจะมาช่วยคุมทีม ยู ยี่สิบเอ็ด หรือว่า ยู สิบเก้า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่หลายๆคนบอกว่า ยู ยี่สิบเอ็ด นะ เขาบอกว่าน่าจะมาช่วยคุมในช่วงชิงแชมป์โลกเนี่ยแอดมินคิดว่าน่าจะเป็นโค้ชโทนี่หรือเปล่า หรือไม่ไม่แน่ใจนะ คือโค้ชเนี่ยนะครับ เขาสามารถพาน้องๆ ยู สิบเก้า รุ่นน้องเฟิร์นวริศลานี่แหละนะครับรุ่นน้องอ่าบีมกาญจนาน่ะ ที่ไปได้อันดับหกนะครับ ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกของปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก็ถือว่าโค้ชเป็นคนที่คุมทีมได้ดีมากๆเลยนะก็ไม่แน่เหมือนกันหรือว่าจะมาคุม ยู สิบเก้า เหมือนเดิมก็ไม่แน่เหมือนกันแล้วก็ให้ทางด้านโค้ชที่เป็นต่างชาติที่เขาเล็งกันว่าน่าจะเป็นเฝิงคุณภรรยาโค้ชอ๊อดเนี่ยมาคุม ยู ยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจสักอย่างเลยแต่ว่ามีข่าวลือแบบนั้นนะคุณผู้ชมก็มาติดตามกันนะครับว่าจะยังไงนะอันนี้เป็นรายละเอียดครับคุณผู้ชมก็มาติดตามกันได้ใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ